สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องขวัญใจเมืองสุรินทร์พบกับอนุขวัญใจค่ะอนุง่วงนอนนะอนุจะนอนกับแม่ อุ้ยพี่หยกอย่ามาแอบถ่ายหนูสิหนูจะนอนก่อนนะพี่หยกนะ แม่ครับง่วงนอนแล้วนะคะ ขยับขาให้หนูหน่อย หนูจะนอนแล้วนะ โอ้โห ถีบแม่งเลยนี่ ไม่รู้จักขยับให้หนูเลยนี่ เอาเลยจัดการไปเลยขวัญจัดการแม่เลย โอ้ ให้รู้ซะบ้างนะ ที่นอนที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ นอนใต้ท้องแม่นะคะ ถีบแล้วนี่เลือดนักมวยครับนี่ครับนี่ครับพี่หยกสอนมาครับ นี่ครับลูกทัพพีครับ โอ้โห ยังเอาอีกเอาอีก เอาอีกขวัญ <laughs> โอ้โหว่าไงอ่ะหลับแล้วเหรอ หลับยัง นี่ คุณแม่นะคุณแม่ก็หลับด้วยนะหลับกลางอากาศอุ้ย เฮ้ยขวัญมันเลือดนักสู้เว้ย เอาเลยขวัญเอาเลยใครทำหนูไม่พอใจใส่บวกแม่งเลยนะขวัญนะ จัดการเลย ขวัญหนูต้องเป็นคนเข้มแข็งนะขวัญห้ามอ่อนแอนะขวัญ นี่มีความแต่งหน้าสีฟ้านะคะขาสีฟ้าก็มา โอเคนอนนอนนอนฝันดีฝันดี อุ้ย หลับฝันดีค่ะ ยังถ่ายอีกยัง ไปหยุดถ่ายได้แล้ว ถ้าถ่ายอีกขวัญจะเตะโชว์แล้วโอ้โหเล็บสีฟ้าก็มา นู่นนะขาหลัง พี่หยกหนูอาย พี่หยกหนูอายนะ อุ้ยอุ้ย ท่าไหนดีนี่ นี่พี่หยกบอกว่าเตะแม่เตะแม่ นี่ นอนกับแม่อุ่นใจที่สุดมีความสุข แม่ก็จะคอยคุ้มกันหนูปัดไล่ยุงไล่แมลงแต่ว่าหนูเตะแม่ไม่หยุดเลยโอ้โหพี่หยกพี่หยกพี่หยกอย่าพากสิหนูกำลังมันเลยพี่หยกนี่ โอ้โหโอ้ยโอ้โหนี่นี่นี่เอาอีกเอาอีกนี่ โดนไปหลายดอกเลยนะคุณแม่ โอ้ยตอนนี้ก็คือเปลี่ยนท่านอนใหม่แล้วนะกลับตัวนอนนะโอ้ย ยังนะยัง ลูกศิษย์พี่หยกเนี่ย นี่ เป็นไงอะให้มันรู้ชะบ้างว่าไผเป็นไผ เอาไปเลยค่ะคุณแม่ เฮ้ยเฮ้ยแม่หนีละ ขวัญว่าไงขวัญว่าไง ขอนอนก่อนนะพี่หยกนะ พี่ขวัญหาอะไรนั่น อุ้ย เอาครับตอนนี้ล็อกขาแม่ไว้เอ้ย พี่หยกเอาไงต่อเอาไงดีนี่ครับโดนไปครับเฉียดเฉียดครับ โอ้โห นักมวยของเรานะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว่าไง อ่ะนอนเลยเอ๋หันใจเอ๋ เออนอนไปเลยไป ตดด้วย ตดด้วย นี่ครับดูท่านอนผู้สาวบ้านนี้นะครับ ท่านอนก็คือต้องนอน <laughs> ถีบแม่แบบนี้นะครับอันนี้คือมีแม่ถีบ ท่านอนตรงนี้ก็คือจะนอนถีบรั้วนะ ถีบข้อ เฮ้ย เฮ้ย เอาแม่จะยกขาหนีละ นี่ครับผม ลูกศิษย์พี่หยกครับผมเอาครับเอาไปเออไปเออเออเออเก่ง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  ดูหน้าตาแม่มะลิก่อน โอ้โห เอาอะไรแม่ นี่ นี่นะความเป็นแม่นะไม่ว่าอะไรขวัญนะ ยอมให้ขวัญเล่นเลยนี่ เอาเลย แม่รักอะหนู โอ้โหแม่มะลิจะบวกแล้วโอ้โหไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าโอ้ไม่ได้ว่าแม่เลย ไหนจ๊ะเอ๋ อ่ะหลับตาเอ๋ พี่หยกหนูไม่มีอะไรจะคุยกับพี่หยกละ หนูมีคำเดียวจะบอกพี่หยกหนูง่วงนอน นอนกันนะพี่หยกเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันใหม่โอเค เดี๋ยวนอนก่อนนะ ง่วงนอนไม่ไหวเลย <laughs> ยังนะยังจะโชว์ให้พี่หยกดูอีก หลับฝันดีนะหนูขวัญใจ หลับตาเลยหลับตาเอ๊ เอ๊ เฮ้ย เอาเฮ้ย อ่ะนอนเลย ค่ะก็สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะน้องหยกก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบเจอกับขวัญใจใหม่ในคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องขวัญใจกดกระดิ่งกริ๊งๆรับการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารจากช่องน้องขวัญใจนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ